สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาชม พระบางกันนะครับ พระบางลำพูนนะครับ ก็จะ คล้ายๆพระคง นะครับ เพียงแต่ว่า บัวนั้นผิดกันนะครับ บัวนั้นผิดกัน แขนผิดกัน และก็ ตรงบัวหน้าตักเนี่ยก็จะผิดกันนะครับ กับ พระคงนะครับ ผมมีดู ให้หลายองค์นะครับ วันนี้มีมา5องค์ นะครับ วันนี้มีมา5องค์ เดี๋ยวก็จะค่อยๆ ดูกันนะครับ ถือว่าเป็นการศึกษาร่วมกัน เพราะว่า ส่วนมากในเว็บเนี่ยจะมีแต่คนโพสต์เรื่องพระคงนะครับ แต่ว่าพระบางนั้น น้อยนะครับ มีน้อย มีแค่ไม่ถึง10คนแล้วก็หาดูยากนะครับ คราวนี้หลักการดูพระบางเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆพระคง เพียงแต่ว่า พระบางส่วนมาก เขาจะเรียบร้อยนะครับ โพจะติดชัด หน้าตาจะติดชัด นะครับ ทั้งบัวที่โพที่ฐาน บัวที่ฐาน แล้วก็โพรอบซุ้มนะครับ ลวดลายต่างๆนั้นก็จะชัดเจน และพระนั้นก็จะคมนะครับ สูงคม ใกล้เคียงกับพระรอดนะครับใกล้เคียงกับพระรอด เป็นพระที่สวยมากอีกองค์หนึ่งนะครับ และลักษณะการพิมพ์ของเขาเนี่ย เขาจะมีขอบที่ลึก นะครับ ขอบนั้นลึกชัดเจน นะครับ ขอบลึกชัดเจน หลักการดูนะครับ หลักการดูของพระ บางลำพูนนะครับ เริ่มจากที่เศียรก่อนนะครับ โพนั้นจะคล้ายๆกันนะครับ โพจะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าพระบางนั้นโพเขาจะชัดหมดนะครับ และให้ดูที่ ใบนี้นะครับ ใบนี้ นะครับ ใบเนี้ย ที่แหลมๆเนี่ย เขาจะมีแกนนะครับเขาจะมีแกน นี่ ใบโพทุกใบนั้นจะแหลม เห็นไหมครับ ดูนะครับ ดูฝั่งซ้ายกันนะครับ ดูใบโพใบนี้นะครับ ใบเขาจะแหลมชนใบเลยนะครับ แล้วก็จะมีแกนกลาง เห็นไหมครับ เนี่ยมีแกนกลาง จะคมมากนะครับ ส่วนใบถัดลงมาเนี่ย ยอดเนี่ยเขาจะแตกออก เห็นชัดๆเลยคือสองแฉก แต่จริงๆแล้วให้ดูดีจะมี3แฉก เห็นไหมครับ ตรงนี้ ปลายใบนี้นะครับ ปลายใบนี้ เนี่ยใบนี้จะมีแกนนะครับ เป็นลูกหัวธนูเลยจะมีแกนเป็นสันเลยนะครับ ใบนี้แยกออกเป็น2อย่างน้อย2แฉก แต่ถ้าคมๆแล้วจะมี3แฉกอย่างนี้นะครับ โพใบนี้จะทับกับเส้นก้านนี้เลยนะครับเนี่ยโพใบนี้นะครับ นะครับอันนี้คือลักษณะ ใบโพที่ เห็นชัดๆนะครับเนี่ย ดูใบนี้ใบนี้แล้วก็ใบนี้นะครับแล้วก็2ใบนี้ก็จะทิ้งลงธรรมดา มาดูฝั่งขวาบ้างนะครับฝั่งขวาเนี่ยใบโพเนี่ย2ใบริมนี้นะครับเขาจะถ้าเกิดเป็นพระคงเนี่ยใบก็จะทิ่มลงที่นี่เลยนะครับปลายใบจะแตะที่นี่เลยแต่ ของพระบางเนี่ย เขาจะออกอย่างนี้นะครับออกอย่างนี้คือโบเขาจะแกะตรงกันเลยนะครับเนี่ยเส้นเนี้ยนะครับ เนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะครับเขาจะแกะตรงกันเลย ปลายใบนี้จะเฉออกนะครับ และก้านใบเนี้ย นะครับก้านใบแรกที่ติดหูเนี่ย เขาจะมาจากอันบนนะครับเนี่ยเขาจะมาจากอันบน เห็นไหมครับ นี่ เขาจะมาจากด้านบนแล้วจะพาดกิ่งล่างสุดมานะครับเนี่ย ใบเนี่ยครับก้านใบนี้เขาจะพาดมาจากข้างบนเลยนะครับ นี่แล้วลักษณะของ เดี๋ยวจะมีองค์ที่หน้าตาเห็นชัดเนี่ยดู เขาจะลึกมากนะครับเนี่ยจะคมลึกมาก ของพระ บางเนี่ยนะครับแขนเขาจะ เห็นไหมครับแขนเขาจะไม่เหมือนพระคงพระคงจะ ขวางเลย90องศาแต่นี่จะเฉียงลงมาต่อ45องศาสะดือเล็กๆนะครับสะดือเล็กๆอย่างอื่นก็จะคล้ายๆกัน พระคงส่วนมากเนี่ยจะไม่มีนิ้วหัวมือแต่พระบางเนี่ยจะนิ้วหัวมือออกมาแล้วก็4นิ้วเรียงกัน นะครับ4นิ้วเรียงกัน จะมีมือ นิ้วหัวมือออกมาอย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดู ฐานบัว ฐานบัวกลมๆเนี่ยบัวก็จะเป็นเม็ดเลยนะครับมองเห็นเป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับ และบัวถ้าหากชัดๆนะครับ บัวเม็ดที่3กับเนี่ยจะมีขีดตรงกันเนี่ยบัวเม็ดที่1บัวจะมี ชั้นบน9เม็ดข้างล่าง9เม็ดนะครับ1 2 3 4 5 6 7เนี่ย8 9ไม่เห็นแล้วนะครับ บัวเม็ดที่3เนี่ยก็จะมีขีดบางองค์ก็ชัดๆก็จะมีขีดเชื่อมกัน และเม็ดที่3กับเม็ดที่4ข้างล่างเนี่ยก็จะเชื่อมกันนะครับอันนี้คือ ต้ององค์ชัดจริงๆนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้จะต้อง มีรอย เส้นแตกนะครับเนี่ย ด้านข้างองค์พระเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยจะเห็นรอยเส้นแตกเห็นไหมครับจะแตกเลย นะครับ อันนี้คือหลักการพิจารณาพระคง พระบางนะครับเนี่ย จะแตกนะครับเส้น ทางไหล่ซ้ายองค์พระเนี่ย เส้นที่เป็นฉากด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะเส้นตรงนี้ส่วนมากปลายจะแตกนะครับปลายจะแตก อันนี้คือหลักการพิจารณา ของพระ บางนะครับนี่เห็นไหมครับองค์นี้ก็เส้นแตกเห็นไหมครับเนี่ย แตกนะครับ นี่ ดูเส้นตรงนี้ คมไหมครับใบนี้ นะครับใบนี้จะมีเส้นกลางคมๆปลายแหลมเปียบเลยนะครับชนกับ ใบนี้เลยนะครับเนี่ย จะมีเส้นนะครับ นี่อันนี้ นะครับจะไม่ติด มาเหมือนพระเนี่ยจะ ทิ้งออกอย่างนี้ครับปลายผิวออกนี้ดูก้านใบนี้นะครับก็จะมาจากกิ่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดู นี่ ก้านใบ นี่ก้านใบนี้นะครับจะออกมาจากกิ่งนี้เลยนะครับจะค่อมมาจากกิ่งข้างบนนะครับ นี่ นะครับ มีนิ้วหัวมือแตกออกนะครับอีก4นิ้วก็ เรียง นะครับ เม็ดที่3 1 2เนี่ยเม็ดที่3เนี่ยมักจะติดกันนะครับเนี่ยจะมีเชื่อมเส้นเชื่อมกัน ส่วน3กับ4นี่จะหายแล้วนะครับ อันนี้คือ ลักษณะ นะครับ นี่ ขอบเขาจะไม่เหมือนพระคงนะครับเขาจะมีขอบลึก มีความหนาของขอบ นะครับและด้านหลังเนี่ยของพระบางเนี่ยเขาจะเรียบร้อยนะครับเขาจะเรียบร้อยลักษณะการปาดจะคล้ายๆกับ ลักษณะการปาดก็จะคล้ายๆกับพระคงเหมือนกันนะครับคือเขาจะเอานิ้วปาดเนี่ยนิ้วปาดปึ๊บทางด้านซ้ายด้านขวาปึ๊บแล้วก็กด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 แล้วก็ปาดเอาดินเนี่ยปาดอย่างเงี้ย นะครับแล้วกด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  แล้วก็ปาดนะครับบางองค์เขาจะ อาจจะไม่ปาดก็ได้นะครับ แต่หลังก็จะนูนๆนะครับหลังก็จะนูนนี่ด้านล่าง เหมือนกันนะครับด้านล่างก็จะเหมือนกันกับ พระคงเหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่มีเดือยตรงนี้นะครับเขาจะไม่มีเดือยตรงนี้บริเวณนี้ ถ้าพระคงจะมีเดือยบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกนะครับดูอีก นี่ดูสามองค์นี้นะครับดูสามองค์นี้บ้าง นี่อันนี้สี เขียวนะครับสีเขียวสีออกดำเขียวสีออกพิกุล นะครับคู่เมื่อกี้นี้ออกจะสีแดงๆนะครับแดงๆมาดูอีก3องค์บ้างนะครับก็จะมีทุกสีนะครับ มีทุกสี นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ปลายจะแหลมนะครับแล้วก็จะมีแกน จะมีแกนนี่ขยายนิดนึง องค์นี้จะไม่ค่อยเห็นนะครับ องค์นี้จะไม่ค่อยเห็นแต่เนื้อนั้นดีนะครับเนื้อเป็นสีพิกุลเนื้อแน่นสวยนะครับเนื้อสวยนี่เห็นเส้นแตกเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับนี่เส้นแตกทั้งคู่นี้ที่เป็นฉากหลังเนี่ยที่เป็น นะครับ ดูก้านใบนี้นะครับก้านใบนี้จะออกมาจากนี่เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ปลายใบนี้จะแหลมนะครับส่วนปลายใบเนี้ยจริงๆที่ผมบอกว่าแตก3อย่างน้อยต้องเห็น2ก็นี่ครับนี่1 2เห็นไหมครับ โพนี่จะติดทับเลยทับกับกิ่งนะครับโพใบเนี้ย ทับกิ่ง นี่ อันนี้จะไม่ค่อยเห็น นะครับแต่องค์นี้เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเนื้ออย่างนี้ใช่เลยนะครับเป็นเนื้อที่ มีความเก่าสมอายุพันปีนะครับเพราะมีรอยทรายหลุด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  นะครับรอยแร่หลุดรอยทรายหลุดวัสดุต่างๆนั้นหลุดนะครับ ด้านฐานนะครับด้านฐานก็เหมือนกันอันนี้ยังมีดินขี้กุอยู่นะครับแน่นดินขี้กุ ซึ่งเป็น เนี่ยเขาล้างออกไม่หมดนะครับมีดินขี้กุแน่นอยู่ตามผิวนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีรอย อันนี้ นี่รอยมือปาดนะครับเนี่ยที่ผมเคยบอกว่าเขาใช้มือปาด นะครับกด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 แล้วก็ปาดดินออกเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย ก็ยังเป็นลายนิ้วมือแล้วก็มีเม็ดแร่เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เนื้ออย่างงี้นุ่มๆอย่างงี้ดูง่ายครับ อย่างงี้คล้ายๆกับ พระอะไรลำพูนน่ะที่ว่าเป็น โพเยอะๆแน่นๆพระเปิมนะครับพระเปิมเนี่ยอย่างนี้ก็คล้ายๆพระเปิมเหมือนกันนะครับ ดูอีกสององค์นะครับ โอ้ดูองค์นี้บ้างนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เป็นสันเลยนะครับตรงเนี้ยตรง เนี้ยนะครับเนี่ยเป็นสันแกนกลางมาเลยนะครับ ใบโพแตกนะครับเนี่ยจะเห็นอย่างน้อยเนี่ยหนึ่ง เนี่ยหนึ่งสองเนี่ยสามเป็นตุ่มๆนะครับแตกนะครับ โพนี้ ทับกับเส้นนี้ทับเลยนะครับแต่ว่าถูกบินออกไปนะครับบินออกไป นี่สองใบนี้ห้อย อันนี้ โพสองใบนี้ พื้นขอบนี่จะต้องตรงกันนะครับและดูก้านนะครับก้านจะโผล่มาจากด้านนี้เลยนะครับเนี่ย ทาบมานะครับ1 2 3อันนี้ ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นแต่ว่าก็จะเป็นเม็ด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 ชัดเจนนะครับเม็ดเม็ดเม็ดชัดเจน ดูตรงนี้แตกเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้แตก อันนี้เป็น เนื้อออกเขียวนะครับเนื้อเขียวก็จะมีเม็ดแร่ นะครับมีเม็ดแร่สีดำๆเนี่ยมีเม็ดแร่สีดำๆเหมือนกัน นี่เป็นรอยปาดไหมครับปาดข้างๆเนี่ยเขาจะปาดเอานิ้วปาดปาดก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 ดแล้วนิ้วปาด อันนี้เป็นเนื้อหยาบนะครับหยาบเหมือนองค์เมื่อกี้นี้นะครับน่าจะอีกกุหนึ่งเพราะว่า พระบางเนี่ยขึ้นหลายกุนะครับ หลายกุมีทั้งละเอียดและหยาบนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ หยาบคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันไม่เหมือน2องค์แรก2แรกเนื้อละเอียดนะครับ ดูนี่องค์นี้บ้างนะครับองค์นี้ด้านหลัง นี่ด้านล่าง นี่ นี่อันนี้ตานะครับมีตามีหน้ามีตาหัวนี่จะยุบลงหน่อยเพราะน่าจะถูกกดนะครับน่าจะถูกจับกดลงไป นี่ ให้ดูนะครับใบนี้แตกไหมแตกเห็นไหมครับเนี่ยใบนี้ก็แตก ตรงนี้เป็นสันไหม ต้องดูหลายๆมุมนะครับต้องดูหลายๆมุมหมุนดูหลายๆมุม โผใบนี้ทับกิ่งนะครับ นี่ตา นี่ กิ่งด้านนี้ ก้านใบเนี่ยออกมาจากนี่เลยนะครับออกมาจากกิ่งบนนะครับ ทับมามีสะดือ นะครับ อันนี้ก็เม็ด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 นะโพจะต้องเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้เลยนะครับเหมือนเอาไปแปะเลยนะครับเนี่ย ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันนะครับแล้วก็ดูนะครับเนี่ยขอบอะไรเนี่ยเขาเนี่ย เห็นไหมครับเขาจะมี เรื่อง เขาจะเรียบร้อยนะครับเขาจะมีขอบลึกนะครับพระบางเนี่ยเขาจะมีขอบที่ลึก นะครับ เนี่ยเขาจะมีขอบที่ลึกเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะมีขอบลึกไม่เหมือนพระคงแป้แต่ว่า ขอบของพระบางเนี่ยเขาจะลึกคมลงไปเลยนะครับ คมลงไปเลยดูอีก นี่นะครับ ขอบของพระบางเนี่ยเขาจะคมลึก คือเขาทำเรียบร้อยครับเนี่ยเขากดขอบลึกลงไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยลึกลงไปเลย นี่ ขอบเขาลึกครับคม อีกองค์หนึ่ง นี่องค์นี้เห็นชัดเลย นะครับเนี่ยขอบเขาจะมีขอบลึก นะครับ เนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะยาวมากเกินไป ให้ดูกันชัดๆนะครับ กับพระบาง เอามาร่วมกันศึกษานะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ